ออกก่อนก็ได้แล้วก็เดี๋ยวไปเล่นที่เดียวกัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
วิ่ง
หรือ
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว โอ๊ย
ไม่เห็น
ใช่ค่ะ
กูกูช่วยแม่งไม่ได้อ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรดอกข้างก็ได้ เดี๋ยวนะ เฮ้ยมันอยู่ข้างใน
เพื่อเรียบร้อย ได้เว้ย
ขอพักไปไม่ไหวแล้ว ว่าแม่งไอ้เหี้ย
มึงมันไม่มีที่ซ่อนอ่ะ
ใจให้มึงนะ
มัน
มึงใจให้มึงนะ
เออเกือบตายไป
เออไม่กลัวก็ได้แต่ว่าเกมมันน่ากลัวไงบรรยากาศ
ว้าย
กูไม่เล่นแล้ว
ว้ายอ๋อ
มึงถ้ามันมา
มาหาอะไรปะ
ตกใจอ่ะ มึงมึง เอื้อตายห่า
ออกมา
ทุกคนออกออกออก เดี๋ยวนี้ มาทางนี้
นี่ปุ่มเรดิโอ
ว้ายแต่ระเบิด
เข้าตู้เข้า
อันนี้ก้าวปะโอ้กูเจอผีผีมันอยู่ห้องไอ้หนังสืออะ มึงมันจะไม่ไขได้ไงแล้วเมื่อเราพลาดไปพลาดไปไปก้าวแรก
แล้วหาอะไรอ่ะ
หากุญแจเปิดห้องไอ้เนี่ยห้องแปลกๆอะ
อีควายแล้วไม่เปิดประตูให้กูเลยอีดอก
ตู้สวัสดีจ้า อ๋อแสดงว่า
วิ่งค่ะ เข้าตู้ค่ะเข้าตู้ค่ะเข้าตู้ค่ะไปไหนแล้วผีอยู่ไหน
วิ่งอะไรวิ่งไปไหน ผีไม่ได้อยู่กับกูอะไม่ได้อยู่กับ Welcome to อุบลราชธานี
เหี้ยยังไม่จบอีกอะ
มึงมาอยู่กับกูนะเฮ้ยอ๋อง
เราได้
ว้าย
ลงล่างเหรอทำไมอะ
ว้ายหีแตก วิ่งกันทุกคนเข้าตู้กันเลยนะคะ
วิ่งค่ะวิ่งค่ะวิ่งปึ๊บปึ๊บเข้าตู้เข้าตู้สิเข้าตู้สิทำไมไม่เข้าตู้มันไม่เข้าตู้ให้กู
ฉันได้ยินเสียงคนโดนทุบ
ได้ยินเสียงคนทุบ
กูเข้าตู้ กูเข้าตู้ไม่ได้อะมึงกูเข้าตู้ไม่ได้อะเข้ายังไงเหรอคือตู้เต็ม
<laughs> อีสัตว์
คือพวกมึงอ้วนอะพวกมึงอ้วนเกินอะ
เออ
ถอยถอยถอยค่อยๆถอย
โอเคมันเดินผ่านกูไปเลยงั้นกูวิ่งสวนละ ฮะ
มันมาหากู
ฮะ
ฮะ
ฮะมึง เอ๊ะ
อย่ามา Welcome to อุบลราชธานีไม่เอาไม่ชอบ Welcome to อุบลราชธานี Big City in อีสาน Thailand Big City in อีสาน Thailand เออ มามาพร้อมยิงประจันบานประจันบานนาตาชาพร้อม
อุบลราชธานี